พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา เมืองพัทยาถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทย และเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติ ถูกจัดเป็นเขตการปกครองพิเศษที่มีจำนวนเม็ดเงินไหลเวียนเป็นจำนวนมาก เป็นเมืองที่มีการจัดกิจกรรม ประเพณีเป็นจำนวนมาก และสามารถจัดการบริหารการเมืองได้ด้วยตนเอง ซึ่งในส่วนของการปกครองและบริหารเมืองพัทยา ยังมีกฎระเบียบข้อบังคับพระราชบัญญัติต่างๆ และโมเดลการบริหารเมืองต่างๆ ที่สามารถนำมาศึกษาและเรียนรู้ได้ดังนี้ครับ ความเป็นมาของเมืองพัทยา เมืองพัทยามีลักษณะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว เป็นเมืองที่สามารถจัดเก็บรายได้เป็นจำนวนมาก เมืองพัทยาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีระดับเทียบเท่าเทศบาลนคร จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา พ.ศ. 2521 เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีหาดทราย และชายทะเล ซึ่งมีชื่อเสียงระดับนานาชาติ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ประมาณ 140 กิโลเมตร ตั้งอยู่บนฝั่งทะเลทางทิศตะวันออกของอ่าวไทย โดยแบ่งส่วนภายในของเมืองเป็น 4 ส่วนได้แก่ พัทยาเหนือ พัทยากลาง พัทยาใต้ และหาดจอมเทียน วิสัยทัศน์ของเมืองพัทยา นครศูนย์กลางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่มีมาตรฐาน ยั่งยืนและน่าอยู่สำหรับทุกคน พันธกิจ 1. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม 2. สร้างพัทยาให้เป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงภูมิภาคและเมืองเศรษฐกิจ 3. พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรโดยการมีส่วนร่วม ยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนา ยุทธศาสตร์ที่ 1 เสริมสร้างศักยภาพการรองรับอย่างยั่งยืนของพัทยามหานครสู่การเป็นเมืองน่าอยู่ของทุกคน ยุทธศาสตร์ที่ 2 พัฒนาสู่การเป็นเมืองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวระดับโลก และมหานครศูนย์กลางภูมิภาค ยุทธศาสตร์ที่ 3 พัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และเสริมสร้างคุณภาพชีวิตประชากรอย่างต่อเนื่อง ยุทธศาสตร์ที่ 4 เสริมสร้างการบูรณาการการพัฒนากับหน่วยงาน องค์กร และท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง ยุทธศาสตร์ที่ 5 เสริมสร้างศักยภาพองค์กรสู่การบริหารจัดการเมืองระดับมหานคร และการเป็นศูนย์กลางภูมิภาค การจัดตั้งเมืองพัทยา ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา มาตราที่ 7 ให้จัดตั้งเมืองพัทยาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอาณาเขตตามเขตเมืองพัทยาที่มีอยู่ในวันก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้เมืองพัทยามีฐานะเป็นนิติบุคคล การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตเมืองพัทยา ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกา การบริหารเมืองพัทยา ตามพระราชบัญญัติมาตราที่ 8 การบริหารเมืองพัทยาประกอบไปด้วย สภาเมืองพัทยา และนายกเมืองพัทยา สภาเมืองพัทยา ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา มาตราที่ 9 ถึงมาตราที่ 40 สรุปได้ว่า สภาเมืองพัทยาทำหน้าที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ มีสมาชิก 17 คน ประกอบไปด้วยสมาชิกที่มาจาก 2 ประเภทได้แก่ ประเภทที่ 1 เป็นสมาชิกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนจำนวน 9 คน และประเภทที่ 2 เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากการแต่งตั้ง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจำนวน 8 คน โดยสมาชิกทั้ง 2 ประเภทจะอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปี ทั้งนี้ภายหลังจากการเลือกตั้ง สภาเมืองพัทยาจะเลือกสมาชิกคนหนึ่งขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นนายกเมืองพัทยา และเป็นประธานสภาเมืองพัทยาในเวลาเดียวกัน โดยนายกเมืองพัทยามีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ 2 ปี แต่อาจได้รับเลือกใหม่ได้ โดยสภาเมืองพัทยามีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. วางนโยบายและอนุมัติแผน เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารกิจการเมืองพัทยา 2. พิจารณาและอนุมัติร่างข้อบัญญัติ 3. แต่งตั้งบุคคลซึ่งเป็นสมาชิกหรือไม่ได้เป็นสมาชิก เป็นคณะกรรมการวิสามัญเพื่อทำกิจการหรือพิจารณาสอบสวน นายกเมืองพัทยา ตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา มาตราที่ 41 ถึงมาตราที่ 53 สรุปได้ว่า นายกเมืองพัทยาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในเขตเมืองพัทยา โดยนายกเมืองพัทยาดำรงตำแหน่งนับตั้งแต่วันเลือกตั้งคราวละ 4 ปี นับแต่วันเลือกตั้งโดยไม่มีกำหนดวาระในการดำรงตำแหน่งของนายกจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 1. มีสัญชาติไทยโดยกำเนิด 2. มีอายุไม่ต่ำกว่า 30 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง 3. สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่า 4. มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเมืองพัทยาเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปี หรือเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเมืองพัทยา เสียภาษีตามกฎหมายว่าด้วยภาษีโรงเรือนและที่ดิน หรือกฎหมายว่าด้วยภาษีบำรุงท้องที่ให้เมืองพัทยาในปีที่สมัคร หรือในปีก่อนปีที่สมัคร 1 ปี คณะผู้บริหารเมืองพัทยายังประกอบไปด้วย รองนายกเมืองพัทยาที่มาจากการแต่งตั้งของนายก ซึ่งมิใช่สมาชิกสภาจำนวนไม่เกิน 4 คน เพื่อช่วยเหลือในการบริหารราชการของเมืองพัทยาตามที่นายกเมืองพัทยามอบหมาย หน้าที่ของนายกเมืองพัทยา มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. กำหนดนโยบายและรับผิดชอบในการบริหารราชการของเมืองพัทยาให้เป็นไปตามกฎหมายข้อบัญญัติและนโยบาย 2. สั่ง อนุญาต และอนุมัติเกี่ยวกับราชการของเมืองพัทยา 3. แต่งตั้งและถอดถอนรองนายกเมืองพัทยา ประธานที่ปรึกษา ที่ปรึกษา หรือคณะที่ปรึกษา 4. วางระเบียบเพื่อให้งานของเมืองพัทยาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การพ้นจากตำแหน่งของนายกเมืองพัทยา 1. ถึงคราวออกตามวาระ 2. เสียชีวิต 3. เมื่อมีการยุบสภาของเมืองพัทยา 4. ลาออก โดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด 5. ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้าม 6. กระทำการฝ่าฝืน เช่น ดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติหน้าที่อื่นใดในการพาณิชย์ของเมืองพัทยา 7. รัฐมนตรีพิจารณาสอบสวน และสั่งให้ออกจากตำแหน่งเพราะมีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย หรือก่อความไม่สงบเรียบร้อยแก่เมืองพัทยา หรือปฏิบัติการหรือละเลยไม่ปฏิบัติการ 8. ราษฎรผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเมืองพัทยาได้ลงคะแนนเสียงให้พ้นจากตำแหน่งตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น กฎหมายระเบียบการบริหารราชการเมืองพัทยา ตามมาตราที่ 54 ถึงมาตราที่ 61 สรุปได้ว่า ให้นายกเมืองพัทยาควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารกิจการของเมืองพัทยา และเป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานเมืองพัทยา และลูกจ้างเมืองพัทยา เมืองพัทยาแบ่งส่วนราชการดังต่อไปนี้ 1. สำนักปลัดเมืองพัทยา 2. ส่วนราชการอื่น ตามที่นายกเมืองพัทยาประกาศกำหนดโดยความเห็นชอบของกระทรวงมหาดไทย การกำหนดอำนาจหน้าที่ของสำนักปลัดพัทยา และส่วนราชการอื่น ให้เป็นไปตามที่นายกเมืองพัทยาประกาศกำหนด ให้มีปลัดเมืองพัทยาคนหนึ่ง เป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานเมืองพัทยา และลูกจ้างเมืองพัทยา รองจากนายกเมืองพัทยา และรับผิดชอบควบคุมดูแลราชการประจำของเมือง และมีอำนาจหน้าที่อื่นตามกฎหมายกำหนด อำนาจหน้าที่ในการสั่งหรือการปฏิบัติราชการของรองนายกเมืองพัทยา ให้เป็นไปตามที่นายกเมืองพัทยามอบหมาย ในกรณีที่มีรองปลัดเมืองพัทยา อำนาจในการสั่งหรือการปฏิบัติราชการของรองปลัดเมืองพัทยา ให้เป็นไปตามที่ปลัดเมืองพัทยามอบหมาย ในกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการของเมืองพัทยา ให้ปลัดแต่งตั้งพนักงานเมืองพัทยาคนหนึ่ง เป็นผู้รักษาการแทน ในการปฏิบัติหน้าที่ให้นายกเมืองพัทยา รองนายกเมืองพัทยา และพนักงานเมืองพัทยา เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายกฎหมายอาญา อำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยา เมืองพัทยามีอำนาจหน้าที่ดำเนินการในเขตเมืองพัทยาในเรื่องดังต่อไปนี้ 1. การรักษาความสงบเรียบร้อย 2. การส่งเสริมและการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ 3. การคุ้มครองและการดูแลทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน 4. การวางผังเมืองและการควบคุมการก่อสร้าง 5. การจัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและการปรับปรุงแหล่งเสื่อมโทรม 6. การจัดการจราจร 7. การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง 8. การกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล และการบำบัดน้ำเสีย 9. การจัดให้มีน้ำสะอาดหรือการประปา 10. การจัดให้มีการควบคุมตลาด ท่าเทียบเรือ และที่จอดรถ 11. การควบคุมอนามัยและความปลอดภัยในร้านจำหน่ายอาหาร โรงมหรสพ และสถานบริการอื่นๆ 12. การควบคุมและส่งเสริมกิจการท่องเที่ยว 13. การบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น 14. อำนาจหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นของเทศบาลนครหรือของเมืองพัทยา พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา จัดทำขึ้นเพื่อจัดการความเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองพัทยา ทั้งในเรื่องของการจราจร ความสะอาด กำจัดขยะ สาธารณประโยชน์ กำกับดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และทรัพย์สินของแผ่นดิน รวมถึงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น การวางผังเมืองต่างๆ การบริหารเมือง กำหนดในเรื่องของสภาเมืองพัทยา และนายกเมืองพัทยา ล้วนแล้วแต่บัญญัติขึ้นเพื่อคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนในเขตเมืองพัทยา หรือประโยชน์ของประเทศเป็นส่วนรวม สรุป โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้สมาชิกสภาท้องถิ่นต้องมาจากการเลือกตั้ง และคณะผู้บริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน หรือมาจากความเห็นชอบของสภาท้องถิ่น แต่เนื่องจากการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบเมืองพัทยาในอดีต ซึ่งมีปลัดเมืองพัทยาทำหน้าที่บริหารกิจการเมืองพัทยาโดยสัญญาจ้าง ยังไม่สอดคล้องและเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญดังกล่าว ประกอบกับสมควรจัดระเบียบการปกครองเมืองพัทยาใหม่ให้เหมาะสมกับสภาวการณ์และเพื่อให้เมืองพัทยามีความเป็นอิสระในการกำหนดนโยบาย การปกครอง การบริหาร การบริหารงานบุคคล การเงิน และการคลัง สอดคล้องกับหลักการที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย